สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่น Free Fire กันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้ทำการ re-rank มาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำการลง rank นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Diamond สองนะครับเพิ่ง re มาเมื่อวานนี้เลยนะโอ้โห คือภูมิภาคยังไม่มีใครขึ้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่ง re-rank มานั่นเอง นี่นะครับภูมิภาคไม่มีใครเลยสักคนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู skill ก่อนนะตอนแรกก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงจะเอานกไปนะครับเพื่อที่จะทำการโดดร่มเร็วขึ้นนะตัวละครก็จะมีสกายเลอร์ เคนลี่ แคโรลีนไฮยาโตะนะครับตามนี้ไปเลยนะเดี๋ยวผมจะขอเอาไฮยาโตะออกก่อน เดี๋ยวเอาแบบนี้เดี๋ยวผมจัดใหม่ก่อนนะคือมันไม่สวยต้องเอาไฮยาโตะไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวแคโรลีนไว้ตรงสุดท้ายเลย เออนี่ไม่ใช่สวย ผมจะทำการสุ่มทีมไปใน rank duo นะครับมาดูกันว่าเราจะแชมป์หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสอนไปด้วยเลยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงขอไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะนี่เห็นไหมคือมีแต่คนตึงๆเล่นเป็นทุกคนเลยนะครับนี่มีหมัดกับทุกคนนะสายเติมกับทุกคนนะหมดห้องคือมันแบบ re-rank ใหม่มันจะเจอแต่คนตึงๆไม่มีผู้เล่นใหม่นะเห็นปะ เออนี่ นี่เจอเสื้อ rank ก็ยังดีนะครับผู้เล่นเก่านะเสื้อ rank นี้นะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับผม มาครับเดี๋ยวผมจะเลือกโดดเป็นเมืองที่ผมถนัดเลยนะครับจะไม่โดดสุสานแล้วนะเพราะว่ามัน re-rank ใหม่คือสุสานคนไปเยอะมากเดี๋ยวผมจะทำการโดดที่มันที่มันแบบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มีคนอ่ะเออเราจะไปหอนาฬิกากันเลยนะครับนี่นะครับผมได้สุ่มทีมมานะอีกคนนึงผมไม่รู้จักนะคือผมสุ่มทีมมานะครับ เราจะโดดเป็นหอนาฬิกาแล้วกันเดี๋ยวผม mark นะไม่รู้ว่าเขาจะตามมาไหมเอ้ยนี่เขาตามมาด้วยนะครับผม เออ คือเล่นดูโอเนี่ยต้นซีซั่นเนี่ยถ้าทุกคนมีเพื่อนเนี่ยก็แบบโอ้โหโคตรดีแหละถ้าจะขึ้น Grand ก็ต้องรีบดันนั่นแต่คือผมไม่มีตี้ไงก็เลยต้องมาเล่นดูโออะ ถ้าแนะนำเลยผมถ้าผมแบบเล่นดูโอหรือว่าคนรู้เล่นดูโอเนี่ยมันควรจะอยู่ใกล้กันไว้นะครับเพราะว่ามีอะไรจะได้ซ้อนกันทันอ่ะเออ นี่โหมีคนลงสี่ตัวเลยนะครับ อือหือโคตรเยอะเดี๋ยวผมขอไปเก็บปืนก่อน ลงในบ้านนะครับผมไม่แนะนำให้ลงข้างนอกนะถ้าจะโดดหอนาฬิกาสามารถโดดตามผมได้นะครับ สวย นี่มา patch ใหม่คือ ice wall drop เยอะจัดเลยอะแป๊บเดียวก็ได้สองลูกแล้วนะครับคือ ice wall หาง่ายมาก patch ใหม่สำหรับผมนะ เก็บก่อน นี่นี่ SCAR เดี๋ยวผมขอเก็บ SCAR แล้วกันปาดมาทิ้งไป ดักก่อนเผื่อมีตัววิ่งขึ้นมานะ เสียงเท้าเต็มเลยข้างล่างบ้าน นี่ไงนี่ไงมันเริ่มยิงกันแล้วครับ แล้วทำไมผมเก็บยาไม่ได้อะดูดิของมันซ้อนกันอะ นี่นะได้ละได้ละเก็บปืนนี้เดี๋ยวผมเก็บ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ไปด้วยแล้วกันปืนคู่นะปืนคู่พกนะ ยิงกันตรงบ้านสองชั้นบ้านเหลือข้างหน้าผมเลยนะ นี่ไงเฮ้ยขวามี ไอ้มันกลางข้างนอกเนี่ยรอรอลอยเลยตอนนี้คนดูรอลอยเลย เฮ้ยดอกไม้เนี่ยล้มไปหนึ่งละ ทำไม่ได้ผมมันคานหลบไปก่อน ผมไม่น่ายังโดนล้านนะมันน่าจะยังล้มอยู่นะ ไงซ้ายสองตัวเลยครับผม โอ้โห วิ่งเราอยู่ข้างในบ้านนะนี่ไงนี่ไงมันโดดละ วิ่งโอ้โหไม่ทัน คนโคตรเยอะเลยนี่ไงตายละคิวแรกดีนะผมไม่โดนล้านอ่ะ คือมันนั้นไม่ได้เดี๋ยวต้องรีบลงไปหาของก่อนนะ ยังไงได้บอลอีกแล้วเห็นไหมคือแบบไอ้บอลหาง่ายมากคือเหรียญมีแค่สี่ร้อยนะครับอย่าเพิ่งไปแลกของนั่นเองนะเผื่อเพื่อนเราตายนะนี่ซองควางโอ้โห มาเลยครับผมผมไม่กลัวแล้วผมได้ลูกซอง แต่ถ้าโดนถมนี่โอกาสตายก็มีนะ มันยิงกันอีกแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีตัวเลยอ่ะ มันยิงกันอยู่ซ้ายแล้วครับข้างล่างถ้าจะยิงผมต้องมาตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมยิงก่อนนี่ กระโดดแบบนี้ โอเค บ้านนั่นแหละเรียกบ้านมีคนนะเฮ้ยไงวิ่งมาละยิงยิงต่อไปเลยครับผม ผมไม่มีเก็บเสียงนะยิงมันก็เห็นจุดผมแต่ยิงเอา damage ไว้นะครับคือ damage เยอะแบบยิ่งดีนะครับมันจะเป็นคะแนนสมรภูมิรบนะ ก็ยิงต่อไปมันไม่ล้มไม่เป็นไรครับแต่ยิงไปเลย ช่วงต้นซีซั่นพยายามเล่น safe safe หน่อยนะเพราะว่ามันแบบมีแต่คนตึงๆ
เราค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ สวยพี่สูบ ไอ้มีแม็กลั่นด้วยเดี๋ยวขอทิ้งเก็บแม็กลั่นก่อน นี่เฮ้ยเอาโหได้โดนสองตัวเลย วงมาเปิดไปโอ้โหเรียบร้อยไม่ดาวกระสุนจะหมดด้วยคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมียาใหม่นะยาใหม่หรือว่ายาใจนั่นเองขอไปเก็บก่อน คือกดนั่งไป เรียบร้อยมันตั้งบอลแล้วมันน่าจะถอยนะผมก็น่าจะถอยเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีกระสุนแล้วนั่นเอง ผมแนะนำเลยคือช่วงต้นซีซั่นเนี่ยคือเราต้องแบบเล่นหาคนตึงๆมาเล่นด้วยนะถ้าเราเล่นไปโซโล่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีแต่ตายนะ ผมลองเล่นโซโล่มาแล้วคือมันแบบโอ้โหเจอแบบไม่เจอคนเล่นใหม่นะมันเจอแต่ผู้ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยที่ตึงๆกับคนดู เออ ขอหาของไปเรื่อยก่อนฟาร์มพยายามดูคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีคนขึ้นมาแล้วครับผมมันอยู่ข้างล่างนะผมยิงเรียกมาก่อนผมมีลูกซองหน้าดักตรงบันไดได้นะ นี่รอก่อนปืนยิงเรียกมันก่อนยิงเรียกก่อน อยู่คนเดียวนะครับมันน่าจะมาสองตัวนะนี่ฟันก่อน ขึ้นมาดีขึ้นมามาเลยไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้ว เสียงเท้าเต็มเลยมาดิ ลวงหนึ่ง โอ้โหซ้อนกัน ทำก่อนโอ้โหซ้ำไม่โดนอีกเอ้า เป้ามันไปล็อกอะไรตรงนั้นผมซ้ำเป้าเป็นแบบล็อกตัวซ้ำอ่ะแต่มันซ้ำไม่โดนอ่ะคนดู เห็นปะผมจะซ้ำแต่มันไปล็อกซ้ายอ่ะ ยิงผิดโคโดโอ้โหเหลือเพื่อนมา เฮ้ยมันตึงมันตึงผมสุ่มทีมมาเนี่ยโอ้โห เอ็ม โฟร์ อี โอ ด้วย ร้อยผมเจอเพื่อนผมคนเนี้ย เฮ้ยระเบิดละ ทำดีเพื่อน ตูมไม่ดาว ลูกนี้ไปไม่น่ารอดเรียบร้อย เห็นไหมถ้าเรามาดูโอเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตายแต่ก็ยังมีเพื่อนนะเพราะว่าเรายังไม่หมดตีไงถ้าเรามาโซโล่เนี่ยเราตายคือแต้มลบแน่ๆเลยอ่ะ
Triple kill.
ถ้าเรามาดูโอเนี่ยเพื่อนยังอยู่นะสามารถไปซุบเราได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อดีของการลงแรงดูโอ เดี๋ยวเราก่อนเพื่อนกำลังจะไปซุบผมละ โหเพื่อนวิ่งอยู่คือตู้อีกไกลนะปกติตรงนี้ก็จะมีตู้นะแต่มันถูกเยอะโอ้โหมีตัวด้วย ซิบหายแล้วไงคนดู ยังไงเพื่อนเอโฟนั่นเนี่ย แล้วเขาดึงหัวได้เลยรอจังหวะ เรียบร้อยดึงหัวจริงๆแล้วผมว่าแล้ว ทำเลยวะทำดีวันเลย
Quadra kill.
ไม่ยิงหัวคมจัดเลยอ่ะผมสุ่มทีมมาเจอทีมดีนะวันเนี้ย เพิ่งดีซีซั่นใหม่โอ้โห มีแต่คนตึงๆไงมันอาจจะสู้ยากนิดนึงนะเพราะผมก็บางทีก็เล่นเก่งบางทีก็เล่นไม่ค่อยออกนะ เพราะว่ามันตอนนี้แบบโอ้โหตอนเช้าเลยผมเล่นเช้าๆเลยอ่ะยังเจอตึงนี่คนดูคิดดูแล้วกัน มาเดี๋ยวผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว ซุปเพื่อนซุปเลย ทำดีเพื่อน หนึ่งคิวคนเหลือบนแมปสิบแปดคนนะ ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ สิบเก้าละซุปกันขึ้นมาอีก อย่างนี้มันเจอแบบถ้าอยากจะได้คิวก็โอ้โหต้องเล่นทีมสี่อ่ะถ้าเล่นเป็นทีมนี่คือตึงมากๆเลยนะ ศพนี้เราขอแล้วกันนะเพื่อนไม่มีของขอเก็บเลยแล้วกันมาดู ดูรัวๆดิ ไอ้บอลสีลูกเคน่าจะได้อยู่นะ เอาโอ้โหที่สูบโอ้โหเพื่อนเก็บ ไม่เป็นไรผมเอายาก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็จะไปฟาร์มหาของยาวๆเลยนะ เดี๋ยวมา วิ่งมาโคตรนานเนาะคือมีคนยิงกัน ข้างล่างมีมานะเดี๋ยวเราผมขอไปแจมเลยละกัน ไม่กลัวแล้วเอาสิบเอ็ดลูก เฮ้ยมีใส่กันยับเลยดูดิ โอ้โหเพื่อนยิงไปแล้วเดี๋ยวผมรอก่อนยังไม่เห็นสักตัวเลย เฮ้ยนี่ไงมาละไปไงทรงควงไม่กลัวเรียบร้อยตายไปดี พอดีครับผมซองโย โหของไอ้ตัวนี้อย่างเยอะดูดิคนดู เดี๋ยวเปลี่ยนซองควงก่อนแล้วกันไอ้บอลสิบเก้าลูกก็เนี่ยโอ้โหได้มาเพื่อได้มาเพิ่มอีกไอ้บอลดูดิ ของอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ อุ้ยเพื่อนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันโดนครับท่านผู้ชม ผมวิ่งก่อน มอนอู้มยิงผมด้วย เหมือนจะอยู่บนเขานะดูดิมันยิงเพื่อนเกือบตายนะฉันจะเล่นเป็นนาทีเนี้ย เหลือแค่หกคนอีกนิดเดียวจะชนะแล้วครับคือต้องแชมป์อะไรเพื่อนตึงขนาดเนี้ย มันน่าจะอยู่ตรงนั้นแต่นี่จะเป็นไอวอลนะ มุมนี้ผมมองไม่เห็นตัวมันเลยมีต้นไม้บางเดี๋ยวลองมามุมนี้ก่อนผมกลัวว่าบนป้อมจะมีตัวนะ สองเคไม่น่ามีละถ้ามันมีน่าจะยิงผมละ ไงโอ้โหอยู่หลังเสาไฟ เนี่ยผมเจอมันละ ยิงอยู่มันมีไอวอลนะผมจะไม่ยิงนะมันเห็นจุดนะเนี่ย ผมมา อ่านั่นไงนั่นไง เห็นมันปะเนี่ยมันวิ่งละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไว้เจ็บ โอ้ยเจ็บมากคนดู วงบีบแล้วผมต้องเข้าวงแล้วแหละ ทิ้งของไม่ได้ใส่ไปก่อน นี่ด้วยใส่ซองควงไปทำให้นิ่งขึ้นนะของแต่งใหม่ ต้องค่อยๆเล่นเข้าวงละ มันอยู่ตรงนั้นมันมาอยู่ที่เสาไฟอีกตัวนึงละโอ้เพื่อนมันอุ้ยเจ็บ ไม่เงยไม่ดาวกดสกายเลอร์ไป บอกเอ้าไอ้วอลไม่พัง เฮ้ยเดี๋ยวสกายเลอร์น่าจะไม่โดนนะ ผมไม่เจาะดีกว่าเดี๋ยวมันส่วนหัวนะ รอมันโผล่มาดีกว่าถ้าเจาะเนี่ยกระสุนน่าจะไม่พอนะ อืมข้างบนก็มีด้วยข้างหน้าผมมีตัวหนึ่งนะ ตั้งอุ้ย โหโหมันแป๊บเดียวมันยิงเกือบตายอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะ ตรงนี้สั้นมีแต่คนเล่นเป็น ตั้งฮึบ อ่า ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าวงวงเข้าซ้อนเพื่อนก่อนต้องอยู่ใกล้กันน้อยนะโอ้โหอีกละ บนบ้านเอลครับ อ่าคนเดียว ปัญญาก่อนมา รอให้มันบวกกันเสร็จก่อนครู แล้วเข้าไปตอนนี้เอ้ยนี่ไงเพื่อนยิงตายไปหนึ่ง สองสองแล้วท่านผู้ชม ไหนเอ้ยข้างหน้าเอายิงกันตาย ต้องเข้าอะไรจังหวะเนี้ย ไม่เข้าไม่ได้แหละมา เอาระเบิดไป สีลูกจุกๆไอ้น้องโดน เอามันวิ่งมาตรงนี้ โดนสักลูกโอ้โหระเบิดผมไม่โดนเลย เจอแล้วข้างหน้าเลย ถือลูกซองมาโดดปาดปึ๊บปึ๊บโอ้โหจะตายจะตายแต่มันไม่ตาย ถึกโอ้โหไม่ตายอีกตายแล้วนุ่งเรียบร้อยโอ้โหดีสุดตัวเองไม่รอดนี่เป็นไง แซมครับผมเออ การลงแรงดูโอนี่ ต้นดีสั้นนะครับผมมาดูกันจะบวกเท่าไหร่ ตาแรกของวัน เรียบร้อยบวกเจ็ดสิบสี่นะครับบวกเต็มนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ